สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมคำนะครับใน Excel นะครับแล้วก็ เชื่อมคำเสร็จก็แยกบรรทัด ใน Excel ที่อยู่ในเซลล์เดียวกันทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะเชื่อมคำนะครับ ออกคำ ออกเป็นช่องลักษณะเนี้ยนะครับตรงเนี้ยนะครับผมจะเชื่อมคำเป็นเอาชื่อกับนามสกุลมาเชื่อมกันนะครับ ที่อยู่นะครับ ผมก็ต้องการที่จะเชื่อม คำลักษณะเนี้ยนะครับเอาบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับมาใส่ช่องนี้นะครับ แต่เวลาแยกนะครับให้มันแยกออกมาลักษณะเนี้ยนะครับ ให้ให้ไปอยู่คนละแถวลักษณะนี้ทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ทำการเชื่อมคำนะครับ ชื่อกับ นามสกุลก่อนนะครับ ไปที่เซลล์ที่เราต้องการนะครับให้ให้ Excel แสดงผลนะครับแล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกนะครับเซลล์ที่เราต้องการนะครับ หรือพิมพ์ลงไปก็ได้นะครับพิมพ์ชื่อเซลล์ลงไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เอ สอง ใช่ไหมครับ ผมไม่พิมพ์นะครับผมคลิกอย่างเดียวนะครับคลิกนะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย and นะครับ and จะเป็นตัวเชื่อมนะครับตัวเชื่อมคำนะครับ แล้วก็ไป บี สอง นะครับ คำสั่งตัวนี้ก็คือให้ เอา เอ สอง กับ บี สอง มารวมกัน ท่านลองกด enter ดูก็ได้นะครับ นะมันก็จะเอา เซลล์ค่าที่อยู่เซลล์ เอ สอง กับ บี สอง มาเชื่อมกันนะครับ วิธีเข้าไปแก้ไขนะครับก็ นำคลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็เป็นนามสกุลนะครับนามสกุลนะครับ ก็ใส่ and เข้าไปอีกนะครับเครื่องหมาย and เข้าไปอีก and แต่ถ้าเราใส่ and แล้วก็ คลิกลงไปลักษณะนี้นะครับก็คือเอานามสกุลมาเชื่อมเข้าไป ถ้าเรา enter จะสังเกตว่ามันมันจะติดกันนะครับทีนี้วิธีการแยกแยกยังไงนะครับก็ คลิกนะครับก็นำคลิกเข้าไปนะครับ ตรง บี สอง เนี่ย ก่อนที่จะเชื่อม ซี สอง เข้าไปนะครับ ให้แยกก่อนนะครับใส่เครื่องหมาย and and เข้าไปอีกนะครับ แล้วใส่ฟันหนูเข้าไปนะครับ เคาะวรรคมานะครับ แล้วก็ใส่ฟันหนูเข้าไปนะครับ คำสั่งนี้ก็คือให้ เชื่อมตัวนี้นะครับโดย มี ช่องว่างคั่นอยู่นะครับช่องว่างคั่นอยู่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องว่างนะครับก็คือใส่ข้อความเข้าไปนะครับลักษณะเนี้ย แต่ข้อความที่เราใส่เข้าไปคือเป็นช่องว่างนะครับเสร็จแล้วก็กด enter นะครับก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ copy นะครับ copy เอาเมาส์ไปคลิกตัวนี้นะครับ เอาเมาส์ไปชี้ตัวนี้มุมของมันนะครับเป็นเครื่องหมายบวกก็สามารถลากมานะครับ เราก็จะได้ชื่อกับนามสกุลมารวมกันแล้วนะครับ ทีนี้ตอนนี้ เราจะเอา ที่อยู่มารวมกันทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับก็ทำเหมือนกันกับตัวนี้นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปก่อนนะครับให้ Excel รู้ว่ามันเป็นสูตรนะครับ แล้วก็คลิกนะครับเซลล์เนี้ยเอาบ้านเลขที่มาก่อนนะครับ ดี สอง ตามด้วย and นะครับเชื่อมคำนะครับ and เชื่อมด้วยคำว่าหมู่ที่นะครับผมจะใส่หมู่เข้าไปนะครับนะเพราะนั้น หมู่ที่ก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูเข้าไปก่อนนะครับ พิมพ์คำว่าหมู่ที่ลงไปนะครับ หมู่ที่นะครับลงไปนะครับ ลองกด enter ดูสักครั้งนะครับ enter ดูจะสังเกตว่าเลขหนึ่ง สอง สามมันติดกันนะครับกับคำว่าหมู่ที่ของเรานะครับ ก็แก้ใหม่นะครับนำคลิกเข้าไปนะครับนะ ทีนี้ท่านลองเอาเมาส์ไปคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็ เคาะวรรคไปนิดนึงนะครับ นะ ตรงข้างหลังอาจจะมีเว้นช่องว่างอีกอันหนึ่งนะครับก็ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วท่านลองกด enter นะครับจะสังเกตว่าเลขหนึ่ง สอง สามมันจะแยกออกไปนะครับตามจำนวนวรรคที่เราเคาะเข้าไปนะ ขอดับเบิลคลิกเข้ามาอีกนะครับแก้อีกนะครับหมู่ที่ and นะครับต่ออีกนะครับยังไม่เสร็จนะครับ and เอา and นะครับเอาเลขหมู่มาใส่นะครับตอนนี้เราได้บ้านเลขที่กับคำว่าหมู่ที่มาแล้วนะครับก็ใส่หมู่ คลิกตัวนี้นะครับให้มันเอาเลขหมู่มาใส่ ต่อข้างหลังคำว่าหมู่ที่นะครับ เสร็จแล้วก็ and ไปอีกนะครับ and ไปอีกนะ ผมจะเอามันเชื่อมเชื่อมเชื่อมกันเลยนะครับ and ต่อไปก็ใส่คำว่าตำบลเข้าไปนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเวลาเราใส่ text หรือข้อความนะครับ เราต้องบอกให้ Excel รู้ว่ามันเป็นข้อความนะครับโดยใส่ฟันหนูคอมระหว่างข้อความนะครับ ผมก็จะใส่คำว่าตำบลเข้าไปนะครับ ตำบลนะครับ ตำบล ก็ชื่อตำบลก็อาจจะติดกันเลยนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องเคาะวรรคนะครับหรือท่านอยากเคาะวรรคท่านก็คลิกนะครับแล้วก็เคาะวรรคออกมานะครับ ผมจะเอาชื่อตำบลไป ติดกันเลยนะครับ ใส่ and เข้าไปอีกนะครับ and เข้าไปอีก and ชื่อตำบลนะครับ ลอง enter ดูนะครับนะก็จะมาแล้วครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำให้มันแยกออกมาเป็นบรรทัดนะครับ ก็ได้ตำบลมาแล้วนะครับ ทีนี้อำเภอทำไงครับอำเภอก็ and อีกครับ and อีกนะ and คำว่าอำเภอนะครับ เนี่ยนะครับใส่ฟันหนูเข้าไปลักษณะนี้ก่อน พิมพ์คำว่าอำเภอเข้าไป อำเภอนะครับก็ตามด้วยนะครับนะตามด้วย ค่าของอำเภอที่อยู่ในเซลล์นะครับ ก็ ก็ใส่ and เข้าไปอีกนะครับแล้วก็อำเภอเมืองนะครับนะ เหลือจังหวัดนะครับก็ใส่ and เข้าไปอีกนะครับนะ and คำใส่คำว่าจังหวัดเข้าไปนะครับใส่ฟันหนูก่อนนะครับอย่าลืมนะครับนะ จังหวัดนะครับ จังหวัดนะ จังหวัด ตามด้วยนะครับเป็นข้อความจังหวัดแล้วก็ and อีกนะครับ and อีก แล้วก็มาคลิกตรง เซลล์ชื่อของจังหวัดนะครับนะจะสังเกตว่ามันจะเป็น เอช สอง ก็คือเอาคำว่าจังหวัดตามด้วย ชื่อของจังหวัดตัวนี้ตรงนี้นะครับ เหลือรหัสไปรษณีย์นะครับก็ ใส่ and เข้าไปอีกให้มันเชื่อมอีกนะครับนะ แล้วก็ใส่ฟันหนูเข้าไปนะให้รู้ว่าเป็นข้อความนะครับ พิมพ์คำว่ารหัสไปรษณีย์เข้าไปนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับเอาเผื่อคนที่เขายัง ยังไม่ค่อยคล่องนะครับไปลองเล่นดูนะครับ ไปรษณีย์นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมาย and เข้าไปอีกนะครับ and เข้าไปอีก and เข้าไปนะครับ and ก็จะตามด้วยรหัสไปรษณีย์ค่าของรหัสไปรษณีย์ก็คือเซลล์ ไอ สอง นะครับเสร็จแล้วก็ลองกด enter ดูนะครับ ถ้าเราใส่ผิดนะครับมันก็จะ เป็น มีเครื่องหมายผิดปกติเข้ามานะครับไม่ค่อยก็จะไม่เป็นลักษณะนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็เรียงมาถูกต้องแล้วนะครับทีนี้เวลาเราจะแยกออกมาลักษณะนี้ทำไงนะครับเราจะใช้ฟังก์ชัน ชาสิบนะครับเข้าไปช่วยนะครับ วิธีการนะครับก็ ท่าน เปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับเปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะ พิมพ์ and เข้าไปนะครับ and คือให้มันเชื่อมด้วยนะครับ and C H ผมเปิด Notepad ขึ้นมานะครับ ชา ในวงเล็บนะครับสิบ เนี่ยตอนนี้นะครับพิมพ์ขึ้นมานะครับผมขี้เกียจพิมพ์นะครับ Copy นะ Copy ไว้ก่อนนะครับ ทำการ ทำการ คลิกเมาส์ข้างขวานะครับ Copy นะครับ Copy ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่สูตรของเรานะครับนะสูตรของเรานะ ผมจะแยกตำบลลงมานะครับนะเพราะนั้นผมก็จะใส่ คำว่า and เข้าไปตรงข้างหน้านะครับนะ and ก็จะใส่คำว่าตรงนี้นะครับเอาเมาส์มาคลิกตรงคำหน้าตำบลนะครับ พิมพ์ ชา C H A R มันจะมีขึ้นมาให้นะครับท่านก็ดับคลิกนะครับ ชา ชาเท่าไหร่นะครับก็คือชาสิบ คำสั่งชานี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับมันข้อวรรคลงไปลักษณะนี้นะครับ ชาสิบนะ ชาสิบเราต้องตามด้วยคำว่า and นะครับนะคือให้มันไปเชื่อมกับตำบลอีกทีหนึ่งนะครับคำว่าตำบลอีกทีหนึ่งนะครับชาสิบนะ ตอนนี้ก็จะแยกตำบลออกมาแล้วนะ ตรงอำเภอเนี่ยก็เช่นกันนะครับก็คลิกนะครับนะ พิมพ์คำว่าชาสิบเข้าไปนะครับ C H A R ชา แล้วก็ใส่สิบเข้าไป อย่าลืมใส่เครื่องหมาย and เข้าไปอีกด้วยนะครับเพราะ มันจะงงนะครับมันมันไม่มีตัวเชื่อมนะครับนะก็ใส่ and เข้าไปอีกนะครับ ได้ก็จะได้อำเภอแล้วนะครับตัวนี้ก็คืออำเภอแล้วนะครับ จังหวัดเราก็ใส่ จะแยกจังหวัดออกมาเป็นอีกบรรทัดหนึ่งนะครับก็พิมพ์ C H A R ชา ชาสิบนะครับ อย่าลืมเครื่องหมาย and นะครับคือให้มันไปเชื่อมกับจังหวัดอีกทีหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็คือ ชาสิบจังหวัดนะครับตาม จนสุดท้ายจนถึง ชื่อจังหวัดตรงนี้นะครับเหลือรหัสไปรษณีย์นะครับก็พิมพ์ชาสิบเข้าไปนะครับ C H A R ชาสิบนะครับ อย่าลืมเครื่องหมาย and ต่อท้ายคำว่าชาด้วยนะครับ ลอง enter ดูนะครับ ถ้าเราใส่ถูกนะครับใส่ชาถูกนะครับมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม คำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะถ้ามันไม่ถูกมันก็จะขึ้นคำว่า left อะไรของมันนะครับหรือเครื่องหมาย ที่อ่านไม่รู้เรื่องนะครับนะเสร็จแล้วก็ลองทำการ Copy นะครับนะคลิกนะครับ ทำการ ลากมานะครับลากมานะมันก็จะรวมมาให้นะแต่ว่ายังไม่แยกบรรทัดนะครับทีนี้การจะทำให้มันแยกบรรทัดออกมานะครับเราต้องมา ตั้งค่าเซลล์ตัวนี้ให้มันตัดข้อความอัตโนมัติก่อนนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกนะครับ ลากเซลล์ที่เรา ใส่สูตรเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็คลิกนะครับ คลิกเมาส์ข้างขวานะครับ ไปที่จัดรูปแบบเซลล์นะครับจัดรูปแบบเซลล์ ไปที่ตรงการจัดแนวนะครับแถบการจัดแนวติ๊กคำว่าตัดข้อความนะครับ ตัดข้อความใน ช่องของเซลล์นั้นๆนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ จะสังเกตว่าตัวเนี้ยนะครับมันก็จะแยกออกมานะครับนะเป็นหนึ่ง สอง สามหมู่สี่ ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะ ก็จะแยกออกมาลักษณะนี้นะครับนะ รหัสไปรษณีย์เนี่ย อาจจะสังเกตว่ารหัสไปรษณีย์มันเชื่อมอยู่นะครับนะก็อาจจะ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็แยกออกมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับนะ เราพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนที่เขายังไม่รู้นะครับก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ